สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 18-29 กุมภาพันธ์ ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีตุลค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ทุกก้าวเดิน ทุกชีวิตย่อมต้องการความสุขความสำเร็จ แต่ในบางครั้งหากไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง แต่หากเราไม่มีหวังเราก็ไม่มีพลังใจที่จะก้าวเดินต่อไป ที่จะไขว่คว้าสิ่งนั้นมาเป็นของเราค่ะ เพราะฉะนั้นจงสร้างพลังใจ จงสร้างแปลงพลังดึงความสำเร็จมาเป็นของเราค่ะ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีตุลค่ะ ระมัดระวังคนสูงขาวหุ่นใหญ่ จะทำให้เราทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้อาจจะเป็นเพิ่งรู้จักกันหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ ช่วงนี้ระมัดระวังบุคคลลักษณะนี้ไว้ด้วยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ จะได้รับการปกปักรักษาจากองค์มหาเทพมหาเทวี จะได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาค่ะ บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจอ หากใครทำดีไว้ช่วงนี้ผลตอบแทนกำลังจะมีเข้ามา แต่หากใครที่ทำไม่ดีไว้ก็ต้องชดใช้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ มีวิญญาณมาขอส่วนบุญด้วยค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คนที่คุณรอคอยอยู่คุณจะได้พบเจอค่ะ มีโชคจากคนผิวสองสี คนผิวสองสีจะนำโชคนำเงินมาให้กับตัวคุณค่ะ คนผิวสองสีนี้เป็นไปได้ทั้งชายและหญิงค่ะ จะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง สิ่งที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าด้วยค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ แต่การรอคอยนี้จะประสบความสำเร็จ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆความรักครั้งใหม่ รถคันใหม่ บ้านหลังใหม่ สิ่งใหม่ๆ งานใหม่ สิ่งดีๆ แต่เน้นไปที่ความรักครั้งใหม่ค่ะ กลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ ไม่รู้จะทำยังไงดี หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา มีเรื่องต้องเครียด ต้องวิตกกังวลใจ เกี่ยวกับเรื่องเงิน จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นของประดับ ข้าวของเงินทองบ้านรถที่ดินแก้วแหวนเงินทองกำลังจะมีเข้ามาค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับ คนในเครื่องแบบอาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะแต่ไปเกี่ยวข้องในด้านที่ดีค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจคนมีคู่มีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรข่าวดีการมั่นหมายงานแต่งค่ะอุปสรรคปัญหาจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวลคุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะแต่งานค่อนข้างเหนื่อยหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้างานราชก็ต้องทำงานหลวงก็ต้องจัดการงานส่วนตัวหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขและคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ค่ะจะได้โชคจากทางไกลจะได้โชคจากต่างประเทศการเดินทางไกลต่างประเทศโชคจากทางไกลกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะความเหนื่อยก็เป็นปกติต้องทำนู่นทำนี่จัดการนู่นจัดการนั่นแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะบางครั้งสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังก็ยังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่มันก็ยังไม่เป็นดังเป้าหมายแต่ใช่ว่ามันจะไม่ได้แต่ช่วงระยะเวลาเนี้ยมันอาจจะไม่เป็นดังใจค่ะยังคงต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายไม่ว่าจะเป็นทางขวาหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะสรุปสำหรับชาวราศีตุลประจำสัปดาห์นี้วันที่ 18-29 ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาส่วนคนมีคู่อาจจะมีการมั่นหมายงานแต่งการตั้งท้องมีบุตรได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคจากทางไกลโชคจากคนผิวสองสีสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้แล้วเงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาและอาจได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าบ้านรถที่ดินด้วยค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาแต่คุณก็แก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะการเดินทางไกลจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆสุขภาพเพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนเท่านั้นค่ะ